เกือบเข้าป่า โห circuit circuit ครับ เซอร์โอ้โห โอ้โห
บ่ต้องฟัง
ปาดพี่ละ
ตะวุนแล้ว
อืมอืม
นี่ตัวเวียงมานี่เวียงมานี่
อาจารย์จังไหนก็สร้างสิโค้งนอกโค้งในก็สร้างถ้าโค้งในมีกินแฮ อาจารย์เขาโค้งนอกก็ได้นี่ถ้าแบบนี้ดีที่สุดสำหรับยางแบบนี้
บ่ผมผม
จิกเข้าไปเลยเนี่ย
ผมว่า
เขาตั้งใจจะนอนมันบ่ล่ะ บัดนี้
เตือนเหี่ยว
บ่พอเฒ่ากะ คันคันแปดเก้าโมงเนี่ยมาปลุกไปกินข้าวแล้วมามามาละกินข้าวก่อนค่อยนอนมาแล้ว
มีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมด้วยนะครับวันนี้เรา วันอาทิตย์อีกแล้วขี่วิบากเหมือนเดิมแต่วันนี้ไปกันแค่สี่คน ไปกันน้อยนี่น่ากลัวนะครับเพราะว่าทุกคนจะใส่เต็มกันทั้งนั้นนะครับ ข้างหน้าที่ทุกคนได้เห็นอยู่ก็คือฝั่งซ้ายคือพี่โต้งนะครับฝั่งขวาคืออาจารย์สิทธิ์ คนที่ชักชวนเข้าวงการนะครับ ทั้งสองก็เป็นสายมือตึงทั้งคู่นะครับคันนี้ของอาจารย์โต้งครับสองจังหวะสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับของอาจารย์สิทธิ์ก็เป็น crf สามร้อย แอล นะครับส่วนคันนั้นเป็นพี่ชื่ออะไรผม จำไม่ได้ครับไม่รู้จัก เอาละครับ มันกันแล้วครับคราวนี้ รันรัน ตอนนี้ก็คงจะไปเติมน้ำมัน ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนเข้าป่าเลยกันเดี๋ยวผม ลั่นชัตเตอร์ตอนนั้นเลยโอเค ลองว่าคันจากบาทครับเนี่ย คันจากบาทครับบอกคุยครับ ให้ท้ายให้ท้ายคันจากบาท เท่าไหร่ก็ครับ ประเมินค่าบ่ได้นะครับคันนี้นะ ประเมินค่าบ่ได้เด้อ
โอ้ฮันอินถั่วหลายๆเด้เก็บบ้านเลย
<laughs> เอาเอาเอา เดี๋ยว ผมซื้อน้ำก่อน เอาละครับการแข่งได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูไหมที่หน้าปัดดีๆนะครับวิ่งกันร้อยกว่านะครับ วิ่งกันเก้าสิบร้อยเลยนะครับ เออ อาจารย์สิทธิ์ยาดีด เกือบเข้าป่า เอาแล้วไม่รีบกับเขาแล้ว ค่อยๆไปดีกว่าเสียว โอ้โห เล่นน้ำกันแล้ว โอ้โอ้ ยังไม่ได้วอร์มเลย โอ้ยหิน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  โอ้ยขี่ไกลไม่ได้เลย ชาวบ้านชาวบ้าน อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับมากันน้อยๆนี่คือแม่ง ซัดเอาซัดเอาเลย ผมขับตามอาจารย์ต้องดีกว่า ไม่ขับตามอาจารย์สิทธิ์กับพี่โต้งนะ ไม่ไหวไม่ไหว เกือบเข้าป่าไปแล้วดอกหนึ่ง หมานบอหมานบอ ต้องคอยหลบหินนะครับเดี๋ยว เลนกล้องแตกขึ้นมานี่งานหยาบเลย <laughs> พี่ต้องโดน น้ำสาดไปแล้ว โอ้โห circuit circuit ครับ เซอร์โอ้โห โอ้โห ไปเลยครับจาน โอ้โห ทางดีๆมีไม่ไป ทางดีๆมีไม่ไป โอ้โหจำครับ โอ้ยไม่อยากเล่นด้วยเลย โอ้ my god my god my god เอ้ย โอ้ my god โอ้ยโอ้ย จานพามา เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย รอฉันด้วย ฉันยังไม่ชินกับคันเร่งใหม่เลย มันแรงเกินไป โอ้รูดรูด ไม่มีใครรอฉันเลย ไปกันไหนกันหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ย มือฉันแข็งหมดแล้ว โอ้ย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  โอ้ย ทางไหนอะ เอาหายหายหายกันหมดเลย รอฉันด้วย ฉันขับไม่เก่ง โอ้ย แขนแขนล้าหมดแล้ว โอ้ โอ้ หากไปเนี่ย รอฉันหน่อย โอ้ ฮะ ปวดมือ ไป โอ้ย โอ้ยจ่าโต้งแกล้งกันเนาะ โอ้
ไอ้หัวเทียนรถ
เอา
แห้งไหนแห้งไหน ไอ้หัวเทียนหลุดนะ
สายหัวเทียนหลุด
โอ้ย หาอันไทยกับว่าไทยอันดีๆเข้าเหมือนที่ ที่ไล่เขาอ๋อ เดี๋ยวว่าเพิ่งก็ อันเก่ามันก็ดีอยู่แล้ว
แรกเนี่ย
บ่บ่บ่เจ้าตั้งตรงได้ก่อนเราแล้วก็เลยเปิดตามเสียงเจ้า คือคือคือเจ้าตอนตอนเจ้าเอียงเจ้า
ก็ได้ ครับ
เจ้าเจ้าตรงขึ้นมาไงแต่ว่าอาจารย์จิตเรายังเรายังเอียงอยู่แล้วก็เลยเปิดตามเจ้าอะนะ
ผมอยู่ออกนอกเนาะ
เจ้าตั้งลำได้แล้วนะ
อืม
โอ้ยลองมันสิแล้ว ไอ้ตัวมันมีผ้าดอกมันคงไม่เสีย
นั่งเศร้าไม่แห้งกินน้ำก่อนบ่ต้องเฝ้า
ปาดปาดพี่ล่ะ
ตะวุนแล้ว
อืมอืม
นี่ตัวเวียงมานี่เวียงมานี่
อาจารย์จังไหนก็สร้างสิโค้งนอกโค้งในก็สร้างถ้าโค้งในมีกินแฮ
ฮะ
อาจารย์
เพราะ
เขาโค้งนอกก็ได้นี่ถ้าแบบนี้ดีที่สุดสำหรับยางแบบนี้
บ่ผมผม
จิกเข้าไปเลยเนี่ย
ผมว่ามันมาบ่แห้งนะมันมาบ่แห้งเลย
บ่แห้งได้แห้งเด้น่ะ
มันดินดินดินแข็ง
แต่ว่าตอนออกแห้งตอนตอนออกอะผมออกแห้ง
มาแห้ง
ดินแข็ง
โค้งมันโค้งมันเปิดไงเขาตัวบ่ได้เบรกมันเลยเบิ่งบ่แห้ง
ถ้าอาจารย์ยืนเอานาไปจังซี่มันสิเปิดไปสิเลย
งามเลยเนาะ
แต่ว่าต้องใส่คันเร่งให้มันแม่นเลยถ้าไปปล่อยเอาเมื่อกี้เนี่ยพูดแล้วเขาป้าอย่าง
นี่ รถตัวมันเอียงสิตัวเปิดทันรถตัวตั้งขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเปิดเนี่ย มัน
เออ
มันก็สิมันก็สิบ่มันก็สิบ่
มันมันสิดีพวนเนาะ
ผมคัด
เอียงเนาะ
เพราะว่า
ผมไปแก้คัดแต่ถ้าว่าสุเทียผมไปแก้คัดนะออกออกในเร่ง
บ่แม่น บ่แม่น คือคือคือตอนแรกอะคือไอ้ตัวนี่แล้วเขากวนตัวบ่แล้วตั้งขึ้นปุ๊บแล้วเปิดตัวก็เลยเปิดตามเราเลยแต่ว่าตัวอยู่ในโค้งไง
อืมแต่แต่ว่ารถยังเอียงอยู่เนาะ
บอกว่าถ้าเปิดแต่แก้คันเร่งเนี่ยมันมันว่านั่นดอก
เดี๋ยวตรงเปิดบ่องมัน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 สิขึ้นหน่อยนึงแล้วไอ้ตรงเล็บเปิดใส่เนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงเห็นเห็นดินแล้ว
ก็เปิดมองล้อเดียวกันละผมผมก็เปิดล้อเจ้าบ่เนี่ย
เปิดพร้อมกันละ
เจ้าเจ้าอยู่ทางไหน
แต่ว่าดินในตรงมันดีกว่า
เออ
ถ้าอาจารย์เปิดทางนี้อาจารย์หักรถลงเลยแล้วตีนทางนี้อาจารย์สูดไปเลย หักลงสิตัวเจ้าของอยู่สิบสองนาฬิกา
ผมมาตีนลงซ้ำบ่บุนี่ เออเออเออผมว่าตีนค้ำบ่บ่ค้ำได้ตรงนึงน่ะ
บ่ค้ำ
บ่ค่ำแล้วถ้าค่ำเนี่ยมันช่วยชู้ได้อยู่
ครับ
โอ้แสดงว่าเอียงใส่เต็มที่เลยซะเลย
โอ้ยเราเอาเข้าใส่แบบรอดสี่เลย
ทางทางจังซี่เราบ่ย้านแล้ว
วาย
ว่าอย่างกับหมุนขึ้นนั่นเหรอ
เป็นไดเด้
ตอนนี้อาการไม่สู้ดีนะครับ อาจารย์สิทธิ์ได้ล้มนะครับ ล้มในโค้ง หัวเข่าอาจจะเป็นหัวโอ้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 โทษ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  หัวเข่าบิดนะครับ ตอนนี้ โอ้โทษโอ้โทษ หัวเข่าบิดตอนนี้กำลังกลับนะครับไม่ได้ขี่ต่อแล้ว เนื่องจากการลงน้ำหนักที่ขาที่บาดเจ็บนะครับ